ทั้งชีวิตฟ้าคุณแม่ทำให้กินอยู่ 3 เมนู และอันนี้คือหนึ่งในนั้น Angel Hair Aglio Olio ไส้อั่ว หั่นกระเทียมก่อนค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อย แต่ฟ้าชอบแบบเยอะมากๆ พริก หั่นไส้อั่วเป็นท่อน อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ สมุนไพรแน่นมาก Olive oil กระเทียมค่ะ พริก
วันนี้ฟ้าใช้เป็นไส้อั่วจากร้านไส้อั่วโอมากาเสะล้านนา สูตรเข้มข้นถึงเครื่อง ไม่ผสมแป้งและเนื้อไก่กดได้ที่ตะกร้าเลยนะ
ใส่น้ำปลาข้างกระทะ ให้เขาระเหยออกสักพักหนึ่ง แล้วก็คลุก ปิดจบด้วยโหระพาแล้วก็พริกไทยดำค่ะ จริงๆ เวลาคุณแม่เสิร์ฟอะจะเสิร์ฟในหม้อที่ผัดเลยด้วย ใช้ที่ปอกเปลือกผลไม้ ขูดชีสออกมาเป็นแผ่นๆ ค่ะ อันนี้ฟ้าใช้เป็น Parmigiano Reggiano อร่อยสุดๆ หัวใจเต้นแรงมาก ไปลองเลย ไม่ผิดหวังแน่ๆ ค่ะ